มาเบิ่งป่นปลาค่อครับมื้อนี้ ป่นปลาค่อน้อย ใส่ปลาแดกเป็นโตลงไปครับ2โต
ก็น้อยว่าตัวใหญ่ส่ำนี้
ใหญ่อยู่บ่แม่น
ป่น เดี๋ยวเขาป่นตัวเขาบ่กิน
แม่ว่าส่ำนี้ใหญ่ครับผมบ่น้อยกินกับต้มหน่อไม้ครับผมต้มข่า ครับป่นปลาค่อครับมื้อนี้ ต้มแต่ปลาค่อกับปลาแดกใส่กันครับ เราเบิ่งกันต่อไป นะครับตอนนี้ กำลังต้มปลาป่นครับต้มให้มันเปื่อยๆครับมันยังเอาเนื้อออกง่าย นี่ครับต้มหน่อไม้เสร็จเรียบร้อยแล้วกับต้มข่า แล้วก็แม่ที่เฮ็ด น้ำยาปลาค่อผมครับผม ตำอิหยังในแม่ตอนน้ำยาปลาค่อนี่
พริกกับกระเทียม
พริกกับกระเทียมครับ อันนี้กะทิใส่ครับ แต่ป่นกินเลยก็แซ่บได้ไหม แต่นี่แม่จะเฮ็ดเป็นน้ำยาปลาค่อไปนำครับ มีผักกาดหินต้นหอม แตงแข้ง ถั่ว ใช้น้ำปลาแดกใช้น้ำปลาใช้ผงชูรสครับ ตำพริกกระเทียมแล้วกัน ปลาแดกน้ำปลาผงชูรสตามด้วยน้ำตาล น้ำยาปลาค่อไปนำนะครับ ปลาดุกก็เฮงสิบ่แม่ นี่ครับ สองเมนูครับมื้อนี้ อีกพริกต่อ ป่นยายตึงสิบ่ใส่หอมบ่ใส่ กระเทียมครับ ใส่แต่พริกอย่างเดียว แต่เป็นน้ำยาข้าวปุ้น
ก็ต้องบอกแม่งมาทอด
ที่มีกระเทียมแล้วก็
คือบ่
แห้งยังแม่
แม่งหมกท้องมันซื้อมามาทอด บ่อยาก
อยากอยู่
ว่าไหมมกมันในตู้เย็น
แม่ป่นปลาค่อครับประเทศนี้ พริกไปเผามาเรียบร้อยแล้ว หอมบัว ก็มีอีกหนึ่งเมนูครับ ครับแม่ได้ แมงบักอือมาครับ ใช้ที่ทอดครับผม ทอดแมงบักอือนำ
น้ำมันละลายตัวหันมาดู
ไปแล้วมันละลาย พริกสดๆใหม่ๆครับมันสิแซ่บ
มันก็หอม ซื้อพื้นบ้านเนาะ
ครับเบิ่งวิธีป่นปลาค่อง่ายๆแต่ว่าแซ่บมากครับผมรอเบิ่ง ขึ้นก็ปลาแดกก่อนนะครับปลาแดกแซ่บให้แซ่บ ตำพริกแล้วก็ สับต้นหอมลงไปครับ หอมบัวอย่างเดียว แกะเนื้อปลาใส่ไปที่นี่ ปลาค่อปลาดุกอันใดป่นง่ายไหม
ปลาดุกแล้วป่นง่าย
ปลาดุกป่นง่ายกว่า
ปลาค่อนี่กลางหลาย
ปลาค่อกลางหลายแม่ว่า
กลาง แต่นี้ยังยำได้ลบกลางเลย ไข่เนี่ย
ใส่มันนี่พอจองแล้วพุงมัน แก้มมันเหมือนแม่แซ่บเลยแก้มมันป่นบ่ได้วะ
ได้อยู่
โตปลาค่อโตซ้ำนี่โตจักโลนี่
โอ้ย
บ่พอบ่
2 ขีด
2 ขีด
ก็ป่านเพิ่นไปซักได้
ขีดจักบาทวะที่นี่
ขีดละ12 บาท
ขีด12 บาทครับ ไหนกระทะแล้วครับผม อันนี้ลงไปครับที่นี่ ครับ นี่นะครับ ทอดแมงมุมอื้อ เพื่อพื้นที่อาจจะเอิ้นแมงเขียวก็ได้ครับ เจ้าแถมใบเตยมานำตัวนี้แม่ มีตั๊กแตนแมงมันพร้อม นะครับเป็นแมงมันเลยนี่ แซ่บ หอมกรอบๆเลยครับผม
ฮ้อน
หอนเลย
มันร้อนๆเนาะ
หอมครับเนื้อมันสิมีปลาแดกแทรกซึมอยู่ในนั้นแล้ว
ปลาร้าสิ ยกปลาแดกให้หมู่เบิ่งหมู่ก็อยากกัน
ต้องใส่โตมานำบ่แม่ยามป่น
เรื่อง
ถ้าบ่มีโตก็ใส่พวกหัวมันก็ได้ มันจั่งสินัวบ่แม่
เราก็ใส่ยามเราป่นเราก็ต้องใส่ตอนมัน ซุมหัวเราสิบ่เฮ็ดหยังเราก็ไว้แต่ใส่ต้ม
เออ
ปลาแดก
โตมันนี่ก็ใส่แจ่วบองได้แต่หัวมันก็ไว้ใน กระปุกไว้ครับตอนเวลาต้มปลาป่นนี่ต้องใส่ มันสิแซ่บ เขาเจ้าคือบ่นิยมใส่ไส้มันแหมมันเค็มบ่ หยาบบ่
มันสิไปใส่
เขาสิใส่ไส้ก็บ่ลองใส่เบิ่งจักเที่ย
อ๋อ
สุกแล้วบ่แม่ครับพี่
มันกรอบๆเลย
อาจจะสุกก็โอเคนะครับ มันกรอบทั้งแซ่บบ่แม่ กินได้เบิดเปียกเลยอยู่บ่นี่
ยำมัน
ยำเลยแม่ว่า
ทอดกรอบๆก็ยำเลย
สุดยอดครับ ชูรสห่อใหญ่มาแล้ว ก็ผักกาดหิน เสียงรถอ้ายมากเลยนะ ตามนะครับ ปลาค่อครับผม ใส่แต่หอมบัว ธรรมดานี่เรากินกับข้าวปุ้นได้เลยครับแต่ว่าแม่สิแบ่งออกมาแล้วเฮ็ดเป็นน้ำยาข้าวปุ้นแบบง่ายๆเตรียมแต่กระเทียมไว้กับพริกไว้แค่นี้ครับชูรสน้ำปลาปลาแดกแค่นี้ก็น้ำตาล แต่มันเซาซีนี่แสดงว่ามันสุกไปได้ยังไง กรอบๆครับ มีแมงมีแสบแมงมัน แมลงมัน แต่ภาคเหนือผัดบ่เอิ้นคือเฮาเด้ เป็นคือจั่งมดนี่แมงมันเขาเจ้า แมงมันอีสานมันเป็นคือตั๊กแตน เสียงรถอ้ายข้างๆนั่นนะ
โอ้โหเดี๋ยว เอา มีพวกหมูก็ไป
มันโค้มอยู่ทางนี่เฮ็ดกวดเฮียนอยู่ เห็นอยู่งาน เรียบร้อยแล้วบ่แม่
แล้ว
แซ่บแล้ว นี่ครับป่นปลาค่อ น้ำจุงหลวงอยากให้แซ่บให้นัวก็ชูรสลงไปอีกเห็นบ่แม่ใส่ใส่แล้ว ตั้งแซ่บไปจงไว้เอาทิ่มเฮ็ดหยังให้ใส่ใส่ลงไปเลยครับป่นปลาค่อ สุดยอดประเทศนี้
ซุกแน่นอนเขาพูดว่าปงออกปงออกพอแล้ว
สุกแล้วนี่ พอมันเซาฟดแล้วนี่มันจะสุกแล้วครับ พอน้ำในโตมันเอาสิออกเบิดแล้ว สิพักให้มันสะเด็ดน้ำมันครับ ง่ายๆเดี๋ยวเกียงๆขึ้นไปสูงไว้จังซี้ เดี๋ยวมันสะเด็ดน้ำมันเอง เดี๋ยวซิมให้เบิ่งครับ ซิมให้เบิ่ง ซิมแมงมันเลย บัดที่นี่ต้องให้มัน สะเด็ดน้ำมันแล้วก็โรยรสดีนิดนึงครับ สิแซ่บมาก หอม ยอด แม่เทปนใจเหมาะนะครับ เฮ็ดน้ำข้าวปุ้น อันนี้ก็ กินได้กับผักสดๆผักลวก ต่างๆนานาครับ
อาจารย์ว่ามันเดี๋ยวจะ รสดีใช่
แม่โรยรสดี อันนี้ก็คลุกเคล้าเกียร์ม้าเลยครับ จะหมาพันธุ์ดีเหยียบเกียร์กลางค้าข้อตายครับ คนอุตส่าห์เกียร์น้ำมันออกคนละหมองเลย ตารสดีมากครับที่นี่
ก็ได้แก้ไปตัวได้
ก็คลุนคลุน แซ่บกว่าที่นี่ครับ ลองชิมหน่อยแม่ นี่ครับแมงปีกทองทอง
ป่นปลา
แซ่บมากกรอบมาก นี่ไข่ผม
ป่นปลากันยัง เฉยๆมันมาตำ
นี่ครับน้ำยาข้าวปุ้น ดีไอมาแต่ ทำงาน ทางนี้ตึกต่ำครับ หุ้งครับบางอย่าง เขานี่หอมเลยตัวนี้ใส่กระส่ายอยู่แม่ บ่มีครับมีกระใส่ เห็นอยู่เลยเหรอแม่
เงาไปหรอ
น้องไปแล้ว
โอ้ย3 เดือนเขาไม่เคยได้กิน
หอมครับใส่ต้นหอมน้ำแล้วตัวนี้ กะทิลงไปแค่นี้ครับ เรียบร้อย เป็นน้ำยาข้าวปุ้นอัตโนมัติเลยป่นปลาค่อ แซ่บเข้มข้นมันครับ สุดท้ายกับโหระพามาหยอดลงจากสองสามหยอดบ่แม่ ใบมะกรูดก็ได้แล้วทุกคนมักครับผม เราให้มักเผ็ดๆก็เอาลูกโดดมาลงก็ได้ แซ่บมากบอกเลยว่าสุดยอดน้ำยาข้าวปุ้น น้ำยาป่นปลาค่อครับผม